สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
อาจารย์ฉี ที่เคยมาเล่าเรื่องบ้านโบราณพ.ศ. 2505 เรื่องนี้อาจารย์ฉีได้รับฟังมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งอีกทีหนึ่ง เกี่ยวกับช่วงที่ไปทำวิจัยที่ต่างจังหวัดครับ และก็ได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จนพบเจอเรื่องหลอนๆย้อนกลับไปประมาณสัก 20 ปีที่ผ่านมาครับ อาจารย์ฉีมาพร้อมกับเรื่องที่พักคืนวิจัย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ฉี
ครับสวัสดีครับคุณแจ็คครับ
ครับผมอาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีนะครับสบายดี
ครับผมนะฮะ
ศรีสะเกษเรารอดน้ำท่วมครับ
รอดนะแต่ที่อื่นตอนนี้กำลังเผชิญกันอยู่เป็นกำลังใจให้นะอาจารย์นะ
<laughs> รอดกัน ก็ไปก็รู้สึกว่าจะไปทางมันจะไปทางชัยภูมิลงลพบุรีแล้วก็ไปอยุธยา
อืม ครับ ใช่ฮะ
ปีนี้มันไปปีนี้ไปคนละเส้นทุกปีจะมาทางนี้นี่ทุกปีจะมาทางนี้แต่ปีนี้มาทางนู้น
เออ ครับ ได้ครับอาจารย์มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ครับผม ครับผม
ที่พักคืนวิจัยอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาวโกเรดิโอแล้วก็สวัสดีคุณแจ็คด้วยนะครับผม
ครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอาจารย์ผมเอง
ครับ
ตอนที่ผมไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยราชภัฏเลยเนาะ
ครับ
เมื่อปี ผมไปอยู่ราชภัฏเลยเมื่อปี 2500 545ประมาณ552 ประมาณปี51อ่ะ51
ครับ
251
ครับ
51ผมไปที่นั่นแล้วก็ไปเจออาจารย์
อืม
พอผมอยู่ผมเป็นอาจารย์สอนดนตรีเนาะ
ครับ
ก็ไปอยู่ดนตรีที่ราชภัฏเลย แล้วเจออาจารย์ ที่แกสอนผมแกก็เล่าให้ฟัง
อืม อืม
ว่าสมัยก่อนแก เข้ามาเป็นอาจารย์ราชภัฏเลยใหม่ๆนะเมื่อปี24อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็มีคำสั่งว่าอาจารย์ต่อไปจะต้องจบป.โทเพื่อมาสอนเด็กป.ตรี
อืม
ฉะนั้นก็ต้องให้ไปเรียนเพิ่มเติมเพื่ออัปเกรดตัวเอง
ครับ
แก ก็ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
สาขาดนตรี
อืม
เขามีทุนให้ก็สมัครไปก็ได้ แล้วสมัยก่อนนี้อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี
ครับ
ไลน์ก็ไม่มีโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์บ้าน
อืมอืม
จะติดต่อแล้วก็ส่งหนังสือไปทางจดหมายหนังสือตอบรับ
ครับ
แล้วอาจารย์แกก็บอกว่าแกก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาวงโยธวาทิต5ภาค
ครับ
แกก็เลยต้องเดินทางไปเก็บข้อมูล ไอ้โรงเรียนหนึ่งที่แกเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นข้อมูล
อืม
พื้นที่เป็นพื้นที่ ตอนนี้แกก็ได้เตรียมตัว
ครับ
แล้วก็ได้ไปทางภาคเหนือนะโรงเรียนนี้แกก็ตั้งใจไว้ แล้วโทรไปคุยกับผอ.เรียบร้อยแล้วส่งหนังสือไปก็ได้รับการตอบรับ
ครับ
ว่าตรงกับที่แกจะต้องไปเอาข้อมูล
อืมอืม
แกก็ขับรถไป
ครับ
ตามระยะเวลาของแกที่ว่าแกได้เตรียมไว้แล้ว
อืม
โดยครั้งแรกแกก็ส่ง checklist เช็คแกก็ได้ส่งจดหมายพร้อมกับ checklist ไปด้วย
ครับ
checklist ก็เป็นข้อมูลที่ไว้ทำติ๊กติ๊กติ๊กก่อนยังไม่เป็นสัมภาษณ์ที่จะต้องเป็นโดยตรงไง
ครับ
ก็เลยนัดกันว่าจะไปวันไหนวันไหน วันนั้นแกก็ไป ขี่รถไปแกก็บอกแกก็ไปแกก็เป็นศิลปินเดียวเนาะชอบลุยคนเดียว
อืม ครับ
แกก็ไปของแกละไปแกบอกว่าไปก็ไป ก็ไปจังหวัดนี้เสร็จแกก็ไปที่โรงเรียนก่อนเพราะว่ามันยังไม่ค่ำมันยัง
อืม
บ่ายๆอยู่ก็เลยนั่งคุยรอผอ.เสร็จก็คุยเอายื่นหนังสือให้
ครับ
แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ที่จะต้องไปเอาข้อมูลกับเขา
อืม
ก็ได้คุยกัน ถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็คุยกันคือเราเรียกว่าคือสมัยก่อนนี้ไม่เห็นหน้าแล้วไม่รู้จักกัน
ครับ
ก็เลยต้องไปทำความรู้จักกันก่อน
ครับ
ก็เลยคุยกันจังนู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอเค พอคุยกันเสร็จก็มีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ที่ก็คือการสัมภาษณ์แล้วก็ checklist ทั้งหมด
ครับ
ก็เลยบอกอาจารย์ว่าเอาอย่างนี้แกจะพักที่นี่คืนนึง
อา
พรุ่งนี้แกจะมาเอาข้อมูลของอาจารย์ที่อาจารย์จะต้องเตรียมก็คือตรงนี้ตรงนี้ก็มอบให้ไป
ครับ
พอไปป๊อปแกก็ออกมาประมาณสัก 4 โมงเย็น
ครับ
5 โมงเย็นนี่แหละก็มาขี่รถมาหามาทานอาหารหาอาหารทาน
อืม
พอไปหาอาหารทานป๊อปแกก็ไปหาที่พัก
อืม
พอตอนที่หาที่พักนี้มันก็เริ่มค่ำแล้ว
ครับ
ประมาณสักทุ่มกว่าๆแกบอกมันก็มืดแล้ว ไอ้เมื่อก่อนนี้ก็เนาะถนนหนทางก็มันไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม อืม
แล้วโรงแรมต่างจังหวัดก็ไม่เหมือนสมัยนี้แกบอก
ครับ
สมัยก่อนนั้นเป็นโรงแรมประเภท2 ชั้น 3 ชั้นนี่ก็หรูแล้ว
อืม
ไอ้โรงแรมที่ยังใช้ชื่อแบบดีๆเหมือนทุกวันนี้ไม่มีหรอกไอ้อะไรชื่อเป็นออกฝรั่งฝรั่งแกบอกไม่มีหรอกมันชื่อไทยๆ
ครับ อืม
แกบอกแกจำแม่นเลยชื่อโรงแรมนี้
ครับไม่ต้องเอ่ยชื่อนะอาจารย์นะ
อ๋อ
ครับครับ
โรงแรมนี้เขารื้อทิ้งแล้วครับผมก็สร้างเป็นไอ้อื่นไปหมดแล้วอันนี้
อ๋อไม่มีแล้ว
ก็บอก ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพอ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
แกก็บอกมันเป็นป้ายก็เป็นป้ายก็แบบ
อืม
เหมือนเราเห็นร้านค้าเนาะแกเข้าไปแกก็จอดรถก็เหมือนป้ายร้านค้าติดไว้ที่หน้าโรงแรมอ่ะเป็นป้าย
อืม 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 ครับ
ก็เขียนว่าโรงแรมสุขสมบูรณ์
อื
ป้ายโบราณ
ม อืมอืมอืม
อันนี้อยู่ทางภาคเหนือนะแต่เจ้าที่จังหวัดเลยก็มีชื่อโรงแรมนี้อยู่แต่คนละที่กัน
ครับ ครับ
ก็ไปโรงแรมก็ไปพักไปถึงก็เข้าไปแกก็จอดรถมันก็เงียบๆแกบอกก็มันก็โรงแรม
อืม
เก่าๆนี้ไฟจะไม่ได้ ไฟนี่จะไม่ได้สวยงามนะจะเป็นหลอดนีออนธรรมดาแกบอกเป็นหลอดนีออนธรรมดาไอ้เห็นแกก็เข้าไป พอเข้าไปปุ๊บแกก็เจอชายแก่คนหนึ่ง
อ่า
หยุดมาอยู่ที่เคาน์เตอร์
ครับ
เขาก็พูดคล้ายๆสำเนียงจีนว่ามาที่พักเหรอมาพักกันกี่คนมาจะนอนกันกี่วันแกเขาพูดให้ฟัง
อืมอืม
แกบอกว่าอ๋อผมมาพักคืนนะครับมาเก็บข้อมูลที่โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะกลับแกก็บอกว่าอ้าวค่าพักเท่าไหร่แกก็บอกว่า120 บาทต่อคืน
อืมอืมอืม
แกก็ให้เงินไป200ก็ทอนมาแกก็เก็บแล้วก็พาขึ้นไปชั้นบน
ครับ
ขึ้นไปก็ประมาณ 2 ทุ่ม พอ 2 ทุ่มกว่าๆเกือบ 3 ทุ่ม
ครับ
อาแปะแกก็บอกว่าแกกำลังจะหลับอยู่
อืม
อาแปะเจ้าของโรงแรมนี่ก็มาเคาะ
ครับ
มาถามว่าต้องการหมอนวดไหมต้องการผู้หญิงมาคุยด้วยอย่างนี้ไหมแกบอกอ๋อไม่นะครับ
อืม อืม
แกไม่เรื่องแกเหนื่อยอาจารย์ผมเป็นคนไม่เจ้าชู้นะอาจารย์ผมเป็นคนที่รักครอบครัวพวกผมรู้ไปแกเป็นคนรักครอบครัวถึงเป็นคนเดียวแกก็ไม่ยุ่ง
ครับ ครับ
แกบอกว่าอ๋อไม่นะครับผมเหนื่อยผมอยากจะพักผ่อน
อืม
ขอบคุณมากครับ แกก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
เพราะว่าแกก็เหนื่อยจริงๆอะเนาะเขาไม่ได้ดูอะไรมากก็อาบน้ำอะไรเสร็จ พอรุ่งเช้า
ครับ
แกก็กลับไป แกก็ลงมา แกก็ไปเจอใคร
อืม
ลงมาคือตอนที่ไปตอนคืนน่ะแกก็ไม่ได้ดูสภาพอะไรมากนักหรอกเพราะว่าแกก็ง่วงนอนแต่พอลงกลางวันลงมาแกบอกอ๋อ
ครับ
โรงแรมนี้ทำไมหยักไย่มากจังไม่ค่อยได้ปัดได้กวาดกัน
อืม อืม
มีหยักไย่แล้วขี้ฝุ่นเอ้าแกว่าแกเข้ามาได้ยังไงนี่แกบอก
ครับหมายถึงว่าไอ้ตรงบริเวณเคาน์เตอร์ข้างล่างถูกไหมฮะ
สงสัยพวก
ที่มันจะมีขี้ฝุ่นมีหยักไย่เต็มไปหมดเลยอย่างนี้เหรออาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
แกก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแกก็คือสมัยก่อนมันโรงแรมมันก็
เออ
โรงแรมไม้เนาะแกบอกโรงแรมไม้2
ครับ
ชั้นแกก็ขนาดนี้แหละ แกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็ขี่รถออกมา
ครับ
แล้วก็เอากุญแจวางไว้บนโต๊ะเขาไม่เจอใครไงอาแปะนั่นแกก็ไม่เจอ
อืม อืม
แกว่าแกก็ไม่รอเพราะก็ต้องรีบไปโรงเรียนนั้น
ครับ
แกก็เลยขี่รถออกมาแล้วก็แวะตอนนี้แกขี่ออกมารถออกมาขี่มาเรื่อย
อืม
คนข้างทางก็มองแก
ครับ
พอเห็นแกเวียนออกมาเห็นแกขับรถออกมาจากทางโรงแรมนั้นใช่ไหม
อืม
แกก็เขาก็มองแกแกก็เอ๊ะมองทำไมเนาะแกก็ไม่ได้อะไรแกก็ไม่มีอะไรแกก็เฉยๆ
ครับ
แต่จนขับรถไปถึงโรงเรียนที่นัดกันไว้
ครับ
ได้ข้อมูลได้อะไรเสร็จแล้วก็คุยกันเสร็จแล้วอาจารย์ที่ให้ข้อมูลก็ถามว่าอาจารย์ผมนี่พักที่ไหน
อืม
อาจารย์ผมก็บอกเนี่ยพักอยู่โรงแรมนี่นะ
ครับ
ชื่อโรงแรมนี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ แกก็ตกใจ จะบอกเอ้าอาจารย์ไปพักได้ยังไง
อืม
เอ้าก็เมื่อคืนก็มันเปิดไฟผมก็เหนื่อยผมก็เข้าไปพักของผมแล้วก็กลับมา
ครับ
จ่ายค่าห้องพักไปที่120 บาทก็ทอนมาอาจารย์ครับโรงแรมมันปิดมา 4-5 ปีแล้ว
เฮ้ย
เอ้า ปิดมาตั้งไงก็ผมไปพักอยู่เนี่ย
เออ
เอ้าแกบอกจริงเขาปิดมา 4-5 ปีแกก็ถามว่าเพราะอะไรปิด
ครับ
อ๋อเพราะว่าจะแก่แล้วแกก็บอกลักษณะว่าแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้ให้อาจารย์ฟัง
อ่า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 
อาจารย์แกก็บอกว่าโอ้ ตั้งแต่นี้เป็นเจ้าของแล้วไม่มีลูกหลานมาดูแล
อืม ครับ
คือลูกหลานไม่เอาด้วยเข้าใจไหม
อืม
แกก็เลย เขาเรียกอะไรนะ รักเขาคงจะรักโรงแรมนี้เนาะ
ครับ
แกก็เลยตาย พอก็ตาย
อ่า อ่า
เขาก็ไม่กล้าทำอะไร
ครับ
เนาะ ลูกหลานก็ยังไม่ทำอะไร
ครับ
มันก็ปล่อยอย่างนั้น
อ่า
โอ้แกก็เล่าให้ฟังเอ้าแล้วเมื่อคืนผมเอาเงินให้เขาเขาก็ทอนเงินผมมานะ
อ่า
อาจารย์แกก็ล้วงมาในกระเป๋านี่ไงเงินทอนผม
เออ เออ
พอล้วงออกมาแกบอกว่ามันเป็นใบหญ้า
เฮ้ย เหมือนกับเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินที่ได้รับเงินทอนจากผีจากพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นใบไม้ใบหญ้าอย่างนั้นเลยอะฮะ
ครับผมแกบอกเป็นใบไม้เอ้าเนี่ยใบไม้4
เออเออ เออ
ใบใบ20กระทอนให้ผม4ใบพอ 120ไง
ครับ ครับ
เอ้า อาจารย์ผมบอกงงอะไรในงงเนี่ยผมเนี่ยนี่เนี่ยใบมีเงินทอนเนี่ยพอรู้ว่ามันเป็นใบไม้แกก็บังเอิญเลย
อ่า อืม ครับ
เป็นใบไม้ได้ไงก็รับอยู่ แล้วแกก็เขาก็คุยให้ฟังถึงว่าโรงแรมนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ลูกหลานไม่เห็นด้วยเพราะลูกหลานก็เป็นนักเรียนแบบคล้ายๆว่าคนจีนเมื่อก่อนนะเขาก็พอมีเงินนะเนาะส่งลูกหลานไปเรียนกรุงเทพหรือไปเรียนต่างประเทศ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
พอกลับมาแล้ว ก็อยากจะคล้ายๆว่ามีความคิดใหม่
อืม
คล้ายๆว่าอยากจะทำศูนย์การค้าหรืออยากจะหนึ่งโดยไปเนี่ย
ครับ
ซึ่งความคิด ของพ่อเขานะไม่เห็นด้วย
อืม
ความคิดของคนเก่าๆที่เขาไม่เห็นด้วย
ครับ
ว่าถ้าการที่จะเปลี่ยนเพราะว่าอาชีพตรงนี้แกบอกว่า ได้ข่าวว่าอาจารย์แกบอกว่าได้ข่าวว่าโรงแรมนี้นะ ก็เป็นโรงแรมที่เขาหาเงินหาทองส่งลูกส่งหลานเรียน
อืม
จนมาขนาดนี้แล้วอยู่ๆจะมาทุบทิ้งมันได้ยังไง
ครับ
จะไปเปลี่ยนได้ไงมันเหมือนกับทำร้ายจิตใจแกนะ
ครับ
แกก็บอกว่าให้แกตายไปก่อนแล้วจะทำอะไรก็ทำ
โอ้ เออ
แกพูดอย่างนี้แกอาจารย์นั้นแกก็เล่าให้ฟัง
เออ
อาจารย์ผมก็ กลับแล้วอาจารย์ผมก็เลย ก่อนกลับนะ
ครับ
อาจารย์ผมยังข้องใจ
มันต้องไปดูนะ
แกบอกแก ต้องไปดูต้องไปดูแกบอกมันต้องไปดูแกบอกใช่มันต้องไปดู
เออเออเออใช่ครับ ครับ อืมอืม
แกก็เลยขับรถไปดู
ครับ
แกก็บอกเฮ้ย มันมีรั้วกั้นมันมีไม้มาขวางประตู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปได้แต่ทำไมเมื่อวานแกเข้าได้แกบอก
คือวันที่แกเข้าไปพักเนี่ยคือเดินเข้าไปปกติมันคือ
แก ไม่รถขับรถเข้าไปรถยนต์
เออหมายถึงว่าเข้าไปในตัวอาคารปกติ
ประตูเปิด มันจะมีที่จอดรถก่อนแล้วก่อนจะถึงอาคาร
อ่าอ่า อ่า
แกบอกว่าแกประตูมันก็เปิดแกก็เข้าไปจอดรถแกก็เดินขึ้นโรงแรม
เฮ้ย
แต่ว่าวันนี้ประตูมันปิด
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วคล้องกุญแจอย่างดีแล้วก็เขียนว่าห้ามเข้าแกบอกเฮ้ยแกบอกว่าเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังนะไม่มีใครเชื่อแกบอก
เออ ครับครับ
กลับมาก็เป็นอาจารย์ราชภัฏเลยแล้วกลับมาแกก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนแกไม่มีใคร
อืม อืม
ถามว่าแกปั้นเรื่องแกมาเล่าผมฟังแกถามว่าผมเชื่อไหมผมว่าผมเชื่อ
ครับ อืม
บางสิ่งบางอย่างเนาะ
อืม
คนเราจะ แล้วตอนหลังก่อนที่ต้องขอว่าเป็นหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ที่นั่นแกก็บอกว่าไม่ใช่อาจารย์คนเดียวนะที่โดนหลอก
อืม
มีหลายคนที่เดินทางมาจากที่อื่นนะ
ครับ
มาพักโรงแรมนี้แล้วก็โดนอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงนะก็คือพักติดไม่มีเรื่องบาดเสียวอะไรแต่ว่าเหมือนกับเป็นคน
อืม
แค่ใจดีเนาะ
ใช่ผมกำลังจะมองเรื่องนี้อาจารย์บอกว่าเหมือนแกพยายามจะดลบันดาลด้วยอะไรก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะไปหาที่พัก
ก็ อืม
แล้วเหมือน
อืมใช่ใช่
แกจูนติดว่าเฮ้ยคนนี้ต้องการที่พักเหมือนแกโดนบันดาลให้ที่พักแล้วมันเปิดและให้คนคนนี้เข้ามาพักอาศัยแล้วตื่นมาก็ออกมาปกติไม่มีการโดนหลอกอะไรแต่มันน่าจะมาตกใจตอนที่รู้ความจริงทีหลังซะมากกว่าอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ใช่
เออเออเหมือนแกคงมีความผูกพันกับโรงแรมที่นั้นอย่างที่แกบอกแหละครับ
อาจารย์ผม ครับผม
อืมอืม
อาจารย์ผมแกก็บอกว่าแกก็เก็บเรื่องนี้ไว้
ครับ อืม
ไปคุยกับแฟน
ครับ
แฟนแกบอกว่าเลอะเทอะว่าไม่จริงหรอกแกก็บอก
อืม
คือไปพูดกับใครใครก็แบบมองแกยังไงนะ
ครับ
แกบอกว่ามันไม่เจอกับตัวเองมันย่อมจะพูดไม่ได้แกบอก
อืม ครับ
แกก็เล่าผมฟังผมว่าผมเชื่อไหมผมว่าผมเชื่อ
เออ ครับ
เพราะผมรู้ว่าอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนอย่างนี้แล้วเรื่องนี้มันเป็นประสบการณ์ของอาจารย์
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แกต้องไป ก็เลยว่านี่เป็นงานเก็บงานวิจัยของอาจารย์ผมแกเล่าฟัง
อืม ครับ นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่อาจารย์ท่านเนี้ยเขาไปเจอมา
แต่ ครับ
เออนะครับทุกวันนี้โรงแรมนี้หมายถึงว่าปิดตัวชัดเจนคือรื้อทิ้งไปหมดแล้วถูกไหมครับ
ครับผมครับผมเขาจ้างก็เขารู้สึกว่าอาจารย์ผมบอกว่าเขาโทรกลับไปหาอาจารย์ที่โรง
อืม ครับ
เรียนที่แกไปเขาบอกว่าเขามาเขาตอนนั้นไปเขาก็มาเกรดดินทำรู้สึกว่าจะทำเป็นศูนย์การค้าหรือทำอะไรอย่างนี้แหละเขาบอก
อืม ครับ อืม
แกก็บอกแกก็เล่าให้ฟัง
ครับผม
ก็ยังมีการคืออาจารย์ผมมันยังข้องใจ <laughs> ยังข้องใจก่อนแกเป็นคนที่แบบว่าอาจารย์ผมเป็นคนที่จะต้องเห็นอะไร
อืม ครับ
แล้วต้องไม่ค่อยเชื่อใครพูดต้องเห็นกับตาต้องลงมือทำ
อืมอืม ครับ
ต้องอย่างงูอย่างเงี้ยของแกน่ะ
ครับผม
แต่ อาจารย์ผมคนนี้เสียแล้วนะก็ต้องขอความดีให้แกหน่อยเพราะว่าอาจารย์ผมเสียแล้ว
ฮะ อ๋อ
แกเสียเมื่อปีเนี่ยแกเสียเมื่อปี
อืม
ไปผ่าน ผมมาอยู่นี่
ครับ
แกเสียเมื่อปี553 54นี่แหละ
อ
เสียไหมื
มครับผมได้ฮะก็ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์ท่านนั้นไปสู่
เสียแล้ว
สุคติไปสู่ในภพภูมิที่ดี
ใช่ใช่
นะฮะโอเคครับอาจารย์ฉีนั่นคือเรื่องของที่พักคืนวิจัย
ครับผม ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ฉีที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาว The Ghost Radio ได้ฟังกันนะครับอาจารย์
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าแกถ้าแกบอกว่าจริงๆนะเรื่องนี้นะ
ครับผม ครับ
สมัยแกก็ไม่มีคอมพิวเตอร์นะโน้ตบุ๊กแกก็ไม่มี
อืมอืม ครับ
คอมก็ไม่มีแกก็เขียนแต่บันทึกอาจารย์ผมมีคนดีอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นคนที่ชอบเขียนไดอารี่
ครับ
นี่เสียดายว่าไดอารี่แกของแกที่เขาไปเผาพร้อมกับงานศพแกไปแล้ว
อ่า ครับ
เรื่องนี้แกเขียนไว้ด้วยนะแกเขียนบันทึกไว้
อืมอืม ครับผม
แกเป็นคนที่เป็นคนเขียนอะไรไดอารี่ทุกวันบันทึกประจำวันว่าทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วบันทึกแกนี่เป็นเล่มหนาๆเลยนะเล่มไม่รู้กี่สิบเล่มวางเรียงหมดเลยตั้งแต่ปีไหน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 
ครับ ครับ อืม
จะเก็บไว้บันทึกเป็นคนชอบ
ฮะ ครับผมก็ได้เรื่องนี้มาจากไดอารี่ของแกถูกไหมฮะ
เพราะไม่นี่แกเล่าจากปากแกเลย
เอาแกเล่าให้ฟังแล้วแกก็มีบันทึกเรื่องนี้ไว้ด้วย
ตอนนี้มียังเพียง มีใช่ใช่
อ่ะโอเคได้ครับอาจารย์
นั่นแหละ
ขอบคุณมากๆนะอาจารย์นะ
ครับผม เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีว่าเสียวไม่ได้หลอนอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ เรื่องแปลกๆแหละ
เรื่องแปลกๆเรื่องเที่ยวที่พักที่
ครับผม
มัน พูดอะไรไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับอาจารย์
มันเป็น ครับผม
นะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับอ้าวขอให้รายการก็โชคดีนะครับมีความสุขความเจริญไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ก็ เช่นกันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ